ก็พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันที่ 22 มกราคมนะคะเริ่มจากภาพตลาดก่อนนะคะ ก็จะเห็นว่ายังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นักนะคะ กรอบการแกว่งตัวเนี่ยยังค่อนข้างเป็นลักษณะ sideway ในกรอบแคบนะคะ แนวรับแนวต้านเนี่ยปรับเล็กน้อยนะคะ ตามกราฟ 60 นาทีนะคะ โดยที่จุดที่เราใช้เนี่ยยังเป็นจุดเดิมก็คือ EMA 25 กับ 75 นะคะของกราฟ 60 นาที เพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยขยับมาอยู่ที่ 1533 กับ 1527 นะคะ ก็ใช้เป็นแนวรับสำหรับการ trading ในระหว่างวันนะคะ ส่วนแนวต้านก็ปรับเล็กน้อยนะคะ เป็น 1542 ถึง 1547 นะคะ ก็คิดว่าน่าจะแกว่งตัวในช่วงนี้ไปก่อนจนกว่าจะมีสัญญาณที่ชัดเจน หรือว่าเบรกไปทางใดทางหนึ่งอย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ หุ้นนะคะตัวแรกจะเป็นตัว IVL นะคะ จะเห็นว่า IVL เนี่ยมีสัญญาณซื้อจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะคะ โดยเฉพาะตัว Modified Stochastic เนี่ย <coughs> ตอนนี้ปรับตัวขึ้นเหนือระดับ 50% แล้วนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้าง แสดงความเป็น bullish อย่างดีเลยนะคะ ราคาก็น่าจะ break แนวต้าน EMA 25 นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้ขึ้นไป test เป็นราคา high ของวันขึ้นไปได้นะคะ เรามองแนวต้านถัดไปเลยดีกว่านะคะ ที่ประมาณ 20.50 บาทถึง 20.90 บาท รับที่ 19.70 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 19.40 บาท ถัดมาเป็นนกแอร์นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าราคาฟื้นตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนปีที่ผ่านมานะคะ ก็มีการ แกว่งตัวซิกแซกในกรอบ up trend นะคะ เป็นหรือจะมองเป็น sideway up ก็ได้นะคะถึงจะยังไม่ค่อยชัดมากเท่าไหร่ แต่ก็ถือว่าฟื้นตัวดีอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยราคาล่าสุดเมื่อวานนี้สามารถปิดเหนือแนวต้าน EMA 75 วันได้ พร้อมกับมีสัญญาณหนุนจากเครื่องมือทั้งระยะสั้นแล้วก็ระยะกลางนะคะ ก็น่าลุ้นขึ้นต่อเหมือนกัน รับจะอยู่ที่ 13.80 บาทนะคะ ต้าน 14.50 บาท กับต้าน 14.40 บาท กับ 15 บาท แล้วก็ cut loss ที่ 13.50 บาท ตัวสุดท้ายเป็น MAX นะคะ MAX MAX นะคะ ตัวนี้เนี่ยน่าลุ้น rebound หลังจากที่ราคาลงมาติดต่อกัน 5 วัน แล้วก็มีราคา low อยู่ที่ EMA 200 นะคะ เมื่อวันซืน แล้วก่อนหน้า <coughs> จนกระทั่งเมื่อวานนี้นะคะ ฟื้นตัวขึ้นมาแล้วทำให้แท่งเทียนเนี่ยกลับมาเป็น bullish ได้เป็นวันแรกนะคะ แนวรับของ MAX ก็จะอยู่ที่ 76 สตางค์นะคะ ต้าน 90 กับ 96 สตางค์นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ 73 สตางค์ค่ะ ก็สำหรับเจาะกราฟจับจุดเทรดวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ